ทำอย่างไรเราถึงจะปลื้มเวลาที่เราทำบุญจ้ะจะมจใจใสใสใจสบายสบายแล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำใช่หไหมจ๊ะเราเต็มใจทำสมัครใจทำนี่เนาะคือใจทั้งดวงเนี่ยมีเราอยากจะใหอ้อยากจะทำทานอยากจะสร้างบารมีตอ้องในตอนที่ใจใสใสเนาะตอนใจใสใจสบาย ความปลื้มก็เกิดขึ้นอย่างง่ายๆที่จริงเราก็มีความปลื้มมันอยู่แล้วแต่ยังไม่ชัดเจนเราจรึงมีความรู้สึกเหมือนเราเรานึกไม่ออกเพราะฉะนั้นหลังจากทําแล้วก็ต้องมานึกทบทวนบ่อยๆนะจ๊ะลองทบทวนณจุดที่สบายต้องอย่างนะี้นะที่สบายกายสบายใจ เดี๋ยวความปลื้มจะค่อยๆขยายจากใจของเราสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อกายของเราโอ้นี่ขนคิ้งลุกแลเนาะกายเบาใจเบาตัวล,ลอยลอยตัวหอยหอยเดี๋ยวแสงสว่างก็เกิดอ้อย,ยิ่งปลื้มนะกวขาอีกแสงสว่างเกิดดวงเกิดองค์พระเกิดเห็นภาพปลายการใหญ่เลย リーチェ。You know,